บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เงินเข้าแล้วนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของการจ่ายเงินวันนี้ค่ะ ยินดีด้วยได้รับวงเงินกันคนละเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปตามค่ะ และข่าวดีนะคะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องอีก สาม วันทำการ และในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้คุณผู้ชมจะได้รับสิทธิ์สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในบอกเล่าข่าวดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยินดีด้วยนะคะ วันนี้เงินเข้าแล้วค่ะสำหรับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของการบริการรถโดยสารไม่ว่าจะเป็นบขส รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส หรือว่าขสมก ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ วันนี้เงินเข้าแล้วนะคะ ยินดีด้วยค่ะ สามารถรูดซื้อสินค้าแล้วก็ใช้บริการได้ค่ะ และข่าวดีอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชม คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน ซึ่งวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้จะเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท เติมเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ และวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ก็จะเป็นการจ่ายเงินเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน แล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนด้วยค่ะ ข้ามมานะคะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการด้วยค่ะ ซึ่งวงเงินที่เหลือยังคงกดเป็นเงินสด แล้วก็สามารถถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ นี่คือตารางการจ่ายเงินสำหรับบัตรคนจน วันนี้ก็มีเงินเข้าแล้ว คุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์ก็คือคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนรายเก่าทั่วประเทศนั่นเองค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องอีสานแซ่บ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ